หวัดดีจ้า
ฮัลโหลสวัสดีครับสาวบ้านนะ
อ้อยไหน38ตรงๆหมันบ่
บ่หมานดอกบ่ได้จัดแล้วไปเขาอะ
แล้วแล้วจ้าเลี้ยวเลยต่อ
ว่า สาวบ้านนะอัน เขาอยู่แม่นบ่
จ้า
จับคู่ให้กับเขาเนาะ
เข้าตัวเข้า38ตรงๆพุ่นตัว
แล้วก็วิ่ง3กับ2ก็เขา
แม่นค่ะ
ทั้งบนทั้งล่าง
แตกสนั่นหวั่นไหวเลยแล้วก็เลขดับดับอยู่ดับอยู่คักอยู่แน่
<laughs> ดับก็ดับอยู่ คักอยู่แน่
ถือว่าเพิ่นสุดยอดเด้เนาะ
แมน
เนาะสุดยอดเลยเลขดับนี่ เอาตามต่อตามต่อผู้ใดโชคผู้ใดมานก็ตามเบอร์โทรเด้อผู้ใดอยากโทรหา อ.ยางศรี เนาะถ้าแม่นว่าอยากโทรโดยตรงเนาะจ้ะเอา
ครับครับ ครับครับครับ
ตัวแล้วเนาะ
นี่ ได้แล้วคำนวณไว้ตั้งมื้อวานพุ่นล่ะ
จ้า จ้า
ไอ้เลขเด่นก็ มื้อนี้มีเลขเด่นพร้อมเด้งวดนี้
จ้าค่ะโอ้มีเด่นพร้อม
แม่น
จ้า
เลขเด่น671
มี6มี7มี1
ครับ เลขวิ่งก็ วิ่ง7กับ0เด้อ
วิ่ง7กับ0เด้อเลขวิ่งจ้า
สายวิ่งสาย จัดเอาเลย
จ้า
บนล่าง7กับ0นั่นแหละ
จ้าเด่นบนล่างก็มี6มี7มี1นี่ติดไว้
แม่น
จ้า
ไอ้เลขจับคู่เนาะสาวบนะ
จ้า
63
63
70
70
24
24
74
74
17
17
73
73
ครับนี่6คู่แล้วก็
6 คู่จ้า
6คู่นี่แหละโตกันก็คือกันไว้น้ำเด้อเรียกเป๋า
จ้า
33
เอาอีกแล้ว33
<laughs> นี่แหละโตกันนะ
จ้าเขาเด้อเฮาสัญจรงวดนี้ทั้งเชียงใหม่
สัญจรไปทั้งเชียงใหม่พุติ
จ้า
3ตัวสาวบนะ3ตัว2หาง
โอเคจ้ะ
617
617
863
863
ครับนี่แค่นี้แหละ
โอ้งวดนี้จับ3ตัวให้พร้อมจับตาดีๆเนาะ
ครับ จับตาดีๆ
จ้า
ก็เป็นแนวทางเด้อใส่วิจารณญาณเอา
จ้า
ถ้ามักคู่ใดคู่หนึ่งก็จัดเลย
แต่ว่าเลขวิ่งก็ได้กินอยู่ดอกเนาะคู่งวดงวดบางหันก็แตกถึง3ถึง2ถึงบนถึงล่างหันแลนเอา
แม่น ครับจับคู่ให้ก็มี38
จ้า จ้า
เอาอันเลขดับล่างเนาะดับตรงๆมี41
จะ ค่ะ 41
54
54
67
67
70
70
83
83
96
96
09
09
12
12
25
25
ครับมีแค่นี้แหละคือดับล่างตรงๆโตกลับแต่สามารถมาได้
จ้า จ้าอัน70นี่มันชนดับนี่คือดับล่างเด้อ70นี่ บนซื้อได้เนาะ
ครับมัน สามารถออกผลได้
จ้า
แล้วก็สามารถออกตัวกลับได้
จ้าแต่ว่าตัวตรงนี่มาบ่ได้แท้ๆล่ะหลุดปีหนึ่ง
มาบ่ได้
ปีนี้เพิ่งหลุดงวดเดียวเด้อเนาะ
ครับครับก็โดนแล้วรุดงวดเดียวตาโดนแล้ว
ก็ลองเบิ่ง แม่นค่ะนั่นล่ะแนวทางเลขดับก็ให้จอบฟังไว้เนาะ
ครับ
จ้า
สายวิ่งสายลูดกับยุไก่ยุไก่พิจารณาเอาเด้อสายมักเรียนมัก วิ่งมักลูดก็ได้7กับ0นั่นแหละ
จ้า
งวดนี้
จังใดก็มาให้เห็น
มาบนราง
จ้าจังใดมาให้เห็นคักๆ
ครับ ครับไอ้สาวกันนาเลขไอ้ที่อ๋อมักส่วนตัวเด้อ
จ้า
วงไว้แน่17
17
ครับเน้นตัวนี้แหละ
อู้ตัวเดียวโคโลเลยตัวนี้
ครับตัวเดียวโคโล
จ้าโอ้เลขงามเด้อ
บางหันก็
กะพิ จ้า
คิดว่าสิเน้นให้สาวบ้านนาอยู่12 21นี่แหละเลยบ้าผ่านงวดนี้ก็น่าว่า
จ้างวดนี้ก็เลยเป็น17เนาะ
ก็เลยเป็น17
ค่ะผู้ทุนน้อยก็นี่ล่ะตามนี้เนาะ
ครับครับครับ
จ้าว่าจังใดก็จอบเบิ่งสำหรับเลขดับก็แนวทางเหมือนเดิมถ้าแม่นฝันได้ก็ซื้อได้แต่ว่าก็ ไว้จักหน้อยลดต้นทุนเนาะ
ครับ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 ไอ้ห
ก็แค่แนวทางเลขดับ
กคู่นี่แหละที่อจับไว้ให้
จ้า
ผลลางถ้ามักคู่ใดคู่หนึ่งก็
ค่ะ
ให้กลับพร้อมเนี่ยเด้อ
จ้าไปกลับน้ำเนาะ
ครับครับครับ
ค่ะค่ะโอ้
เอาสายวิ่งสายลูดก็อย่าลืม7กับ0
จ้า
สาวกันหน้าส้น7สนั่นเนี่ย
ค่ะโอ้เจ็ดมาสนั่น
งวดนี้สายวิ่งสายลูดอย่าลืม
จ้า
7มาสนั่นเลย
ติดเจ็ดคืออเฮ็ดได้แต่เจ็ดหลายตัวเป็นบ่ใส่ไล่ไส้
ครับครับครับได้แต่7 0
มักก็เอา77ไว้นำเด้อคันผู้ใดมักก็ได้
ครับครับครับ
ค่ะค่ะเอาเอาจังใดก็งวดนี้ให้เฮงปังๆคือเก่า
เอายกไก่ยกไก่ก็ขอให้โชคให้หมานสุขูสุคนเด้อ ถ้าไผได้ยินได้ติดตามแล้วก็
จ้า
ให้พิจารณาเอา
ค่ะ
มักก็จังจัด
จ้า
เอาพร้อมกับสาวบ้านนาเด้อ
ค่ะ ค่ะ เช่นกันค่ะ อ.
มักคู่ใดคู่หนึ่งก็จัดเอาโลด
จ้า จ้า เฮงๆ ปังๆ รวยๆ คือเก่าล่ะเนาะ
ครับ
จ้า เช่นกันครับ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนให้ฟังเด้อพี่น้อง สำหรับตัวเลข อ.ยางศรี เลขวิ่งเงินล้านจ้า ในงวดวันที่ 1 ธันวา 67 เพิ่นให้มาวิ่งบน บนล่างเด้อพี่น้อง 7 กับ 0 เด่นบนล่าง เพิ่นให้เลขเด่นมาพร้อม มี 6 มี 7 มี 1 จ้ะ สำหรับจับคู่มี 63 70 24 74 14 73 จ้า กันเบิ้ลคือ 33 เด้อจ้ะ สามตัว 617 863 แต่เพิ่นให้ 17 ตัวเดียวโคโลนี่เน้นๆ จ้า ไผสงสัยหยังสามารถโทรตามเบอร์โทรได้เลย หรือว่าผู้ใดอยากคุยกับเพิ่นโดยตรงก็ตามเบอร์โทรเด้อจ้ะ เดี๋ยวสิเปรียบเทียบสถิติงวดเก่าให้เบิ่งนำจ้ะ เนี่ยค่ะ งวดเก่าเพิ่นก็เข้า 38 ตรงๆ วิ่ง 3 กับ 2 3 ลงล่าง 2 มาบน เข้าทั้งบนทั้งล่างพี่น้องจ้ะ เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะ คลิปนี้ฟังให้จบฟังให้เข้าใจ อันนี้เป็นตัวเลขน่าลงทุน เพราะคลิปนี้มีเลขดับล่างตรงๆ ดับอยู่ ดับอมตะ ดับแม่นคักพี่น้องจ้ะ เอาแคปหน้าจอ อันนี้ตัวเลขน่าลงทุนเด้อค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวเลขดับล่างตรงๆ พี่น้องจ๋า ดับล่างตรงๆ งวดวันที่ 1 ธันวา 67 เด้อค่ะ นี่จ้า ชุดดับล่างตรงๆ ในงวดวันที่ 1 ธันวา 67 ตัวดับ ตัวกลับสามารถมาได้ บนขึ้นได้จ้ะ มี 41 54 67 70 83 96 09 12 แล้วก็ 25 จ้า อันนี้ชุดดับล่างตรงๆ เด้อพี่น้องค่ะ อันนี้สถิติงวดเก่าจ้ะ ดับอยู่พี่น้องจ้ะ ปีนี้หัวก็หลุดแค่ครั้งเดียวแค่นั้น ดับอมตะจ้ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ฟังให้จบฟังให้เข้าใจนะคะ เพราะว่าทาง อ.ยางศรีเพิ่นมีเลขดับมาแบ่งปันนำค่ะ เอาพี่น้อง ผู้ใดเห็นคลิปนี้เฮงปังดังรวยสู่ผู้สู่คน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เป็นกำลังใจให้แล้ว ให้นำเนาะจ้ะ เอาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ